เข้ามา ราวี
ร่างกายมอบไว้เป็นชาติพลี มอบชีวีถวายองค์ราชา เราทหารอากาศปรารถนา แรงกล้าพร้อมบูชาเทิดศักดิ์นักรบยิ่งใหญ่
กอดคอกันไว้เพื่อไทยเป็นไทย แหล่งรวมใจเป้าหมายรวมพลัง ฟากฟ้าแดนดินเป็นถิ่นที่เราหวัง พวกเราระวังเพื่อทูลบูชา
บริษัทเคมีเกษตรยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย มุ่งมั่น สร้างสรรค์ ผลิตสินค้าเคมีเกษตรสูตรใหม่เพื่อเพิ่มผลผลิต ทั้งในนาข้าว พืชผัก ผลไม้ บนผืนแผ่นดินไทย พลิกชีวิตจากวิกฤตโควิดอันย่ำแย่ ท้อแท้ หมดกำลังใจ ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไทย ปลูกพืชชนิดใด จะต้องมีกำไรล้นเหลือ ร่ำรวย ยิ่งกว่าถูกหวยแน่นอน
คลั่นคลื่นวีดวิวก้องฟ้า ที่ยานขึ้นสู่เมฆา
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้ตรงกับวันขึ้น 4 ค่ำเดือน 7 นะครับ วันนี้เป็นวันครอบครัวสากลด้วยนะครับ สีมงคลวันนี้นะครับ สีม่วงแล้วก็สีดำนะครับ ตอนนี้เป็นการ เทสการออกอากาศนะครับ ของ 3 สถานีเครือข่ายกองทัพอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 765 ลพบุรีนะครับ AM 1224 ตาคลี แล้วก็ AM 954 พิษณุโลกครับ อีกสักครู่นะคะทุกท่านจะได้รับฟังรายการข่าวมันทะลุฟ้า ซึ่งดำเนินรายการโดยดีเจต๊ะกตัญญูแล้วก็ดีเจพิมพ์พิมพ์สิรินะครับ พบกับข่าวสารแล้วก็ความบันเทิงมากมาย รวมทั้งรายการเพลงลูกทุ่งมากมายเลยทั้งวันนี้นะครับ อยู่กันยาวๆไปกับ 3 คลื่นของกองทัพอากาศแห่งนี้ครับ
ล่องลอยเดียวได้ยิ่งเหงา เห็นมีแต่เดือนและดาว มีใครเล่า คิดถึงเรา หนาวใจ ยามยำสนธยา นกกา ยังบินไปหาเพื่อนใจ แล้วเรา บินกลับไปหาใคร โอ้ใคร ฝากใจและชีวิน ให้ นักบิน ทัพอากาศไทย หลับเธอคนดี ยามนี้มีเราคอยเฝ้าเวหา นภาเมธนีดล นภาพลภูมิสิริ ช่วยรักษาคุ้มภัย นภาเมธนีดล นภาพลภูมิสิริ ช่วยรักษาคุ้มภัย
อย่าลืมนะครับอีกสักครู่ทุกท่านจะได้รับฟังรายการข่าวมันส์ทะลุฟ้าโดยทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟังเพลงรับฟังรายการตลอดทั้งวันของ3สถานีเครือข่ายกองทัพอากาศครับ สวัสดีครับ
ดูโลกกันให้โสพิน พรุ่งนี้ชีวิต อาจสิ้นสลาย